สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC ยีลาอุงอิงเพชรบ้านแพง สวัสดี FC ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน เบิดสุภูสุคนนะครับภาพมาเบิงแม่น้ำโขงพี่น้องนะครับ อยู่โพนสานะครับ เทศบาลตำบลโพนสาอำเภอท่าบ่อนะครับ จังหวัด หนองคายนะครับพามาเบิงแม่น้ำโขงอู้งามเนาะนะครับความไปฝั่งพุ่นนั่นเป็นฝั่งลาวนะครับ เวียงจันทน์เด้อนะครับ เขตเวียงจันทน์เด้อพี่น้องนะครับ ฝั่งพูนนะครับนั่นนะโอ้กว้างตัวละเนาะนะครับ เบิ่งเฮือพี่น้องเบิ่งเฮือเขาเจ้าหาป่านะครับบ่ย่านเนาะเป็นผมบ่ได้กินเนาะคันเป็นผมนั่นพูนบนนเบิ่งพุ่นเป็นผมบ่ได้กินน้ำผมดอก
สาวน้ำยืนบ่นี่สาวน้ำยืนค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ย เนี่ย คือจำกันได้เนาะว่าตอนนี้
จำได้แล้วเนาะรอป่านนี้
บุ้ย
เสียงรอป่านนี้ก็จำได้แล้วเนาะ
มาแต่ไสครับนี่
มาตาหนองคายจ้ะไอ้พ้นพิสัย
โอ้มาแต่หนองคาย คนพี่ใสเมื่อนั้นก็ไป
จ้ะโอ้ยน้ำตาไหล
บ้านอย่างที่ว่าทุบกำแพงวัดนั่นเด้
จ้า จ้าอันถูกกำแพงวัดก็ไป
เออนั่นละ แข้งผัดกับไป
โอ้โอ้ก็ไปแม่นบ่
ไปจ้า
คนหลายเนาะมื้อนั้นเนาะ
โอ้ยมันทีมันก็หน่อยพร้อม
ครับ แม่นแต่ว่าคนหลาย
นี่นี่ก็ที่แคบเด้นี่เนาะ
จ้า สาวน้ำยืนได้มานำบ่
สาวน้ำยืนบ่ได้มาครับเพิ่นบอกว่าอามาผู้เดียวโลดตามสำบายเพิ่นว่า
เมื่อคืนก็ได้เบิ่งเอาเงินให้น้องอุ๋งอิงพันหนึ่ง
เมื่อคืนบ่
เมื่อเมื่อคืนล่ะเนาะขอนแก่นแหม
โอนบ่ ไปขอนแก่นมาบ่นี่
ไม่ดูในคลิป
อ๋อดูในคลิปใช่ไหมอ๋อ
ที่เห็นเอาเอาตังค์ให้อุ๋งอิงพันหนึ่งน่ะว่ามีผู้ใดที่ว่าอั่นท่วงหนี้น่ะ
โอ้โอ้แมนแมน ขนลุกขนขนหัวผมลุกเลย แมนเพิ่น
เอ้
ผู้รับเหมา
ยรู้จักหมดเลย
อุ้ยนี่ FC เจ้าเด้อสาวน้ำยืนของแท้เลยนี่เอ้ยเราอยู่อยู่อยู่หนองคายนี่นะครับ
เอาของแท้เด้นี่ลูก
นี่
ของแท้เด้จ้าสาวน้ำยืนติดตามตลอด
คน โอ้นี่นะครับ
เว้ากับมวนเนาะสาวน้ำยืน
มาแม่นรุ่นเดียวกันบ่กับสาวน้ำยืน
สี่สิบแปด
เป็นเอื้อยสาวน้ำยืนอยู่ปีนึงว่ะเบิ่งทรงแล้วไหมหุ่นเดียวทรงเดียวเอ่อ
บ่ อ๋อ จ้า
รับหางเคียงอยู่บ่เพิ่นไปเป็นหางเคียง
คล้ายๆกันเลย ฮะ
บ่ล่ะเพิ่นบ่ได้บ่เพิ่นบ่ได้เป็นหมอลำเพิ่นเป็น
อัน บ่ผู้ใดจะไปเป็นหางเครื่อง
ไปเป็น แม่นี่ล่ะ
เบิดเปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนได้บ่เปลี่ยนพวกนี้ได้บ่
อันนี้หลานสาวดอกหลาน
เปลี่ยนได้บ่
นี่หลานสาวสวยๆหลานสาว
เปลี่ยนได้บ่ อ๋องามเนาะคนหนองคายก็งาม
ไอ
ผู้ให้กับผู้ให้เห็นว่าข่อยยังผู้ให้
เนาะพี่น้อง แม่นบ่บ่
จ้า
เพิ่นเว้าม่วนทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นอันนี้
แม่นเฒ่าแล้วบ่ก็เลยเป็นแนวนี้
จ้า
เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์เพิ่นบ่ได้เป็นหมอลำเด้
แม่นครับ
อันนี้อันอันอันนี้ติดตามน้องน้องหญิงมากระโดดแล้ว
เพิ่นตามน้องอุ๋งอิง
โอ
ตะแรก้
อืมตะแรก
อยู่นำกันบ่
จ้า
จ้าพี่สาว
บ่เคยเบิ่งหมอลำดอกบ่เคยมักบ่เคยเบิ่งแต่ว่าน้องหญิงมากก็เลยเบิ่ง
โอ้พี่สาวบ่อ๋อ เอ้า
คนนี้นี่เบิ่งหยังบ่เป็นนี่บ่ฟังเพลง
อืมเบิ่งว่าเป็น
ตะกี้
บ่เป็น
จ้า
เดี๋ยวนี้
หมอลำก็บ่ได้เบิ่ง
บ่
เพลงก็บ่ฟัง
บ่
บ่
เป็นญ้อนหยังจั่งบ่เปิดใจ
เป็นย้อนย้อนอุ๋งอิงเลยเลยเบิ่ง
บ่ตะกี้แหมคือบ่ได้เปิดใจตะกี้คือบ่ได้ฟัง
นี่ผู้นี้เอาไปให้เบิ่งก่อน
แต่กี้แบบ ผู้นี้เอา
อ๋อนี่ๆๆ
เอาไปเอี้ยเบิ่งอุ๋งอิง
โทรศัพท์ไปให้เบิ่งกันเลย
คันเป็นคันเป็นอันนั่นก็ยาเสพติดเด้นี่เพิ่นนี่
จ้า เบิ่งฮอดตีหนึ่งสอดแจ้งบ่ได้หลับได้นอน
โอ้ ยาคันเป็นนั่นก็ยาเสพติดเอามาให้เอื้อยติดนำนี่ๆๆๆ
บ่ได้ขายฮอดของ
พุ่นน่ะ โอ้เป็นจั่งใดแต่กี้คือบ่ได้เบิ่ง
ออกปากแล้ว
บ่คือบ่ได้คือคือบ่เคยเบิ่งฟังเพลงหยังแต่ตะกี้เนาะ
ฮะ แบบว่าเรายากเวียกยากงานจั่งซี้
โอ
เพิ่นเป็นค้นบ่มักม่วน
นะ เราเป็นคนบ่มักม่วนแล้วเป็นคนบ่อยากเบิ่งจั่งซี้นะ ฟังเพลงฟังหยังก็บ่อยากฟังจั่งซี้เราสนใจเฮ็ดแต่เวียกแต่งานจั่งซี้นะ
อ๋อ โอ้เฮ็ดแต่เวียกแต่งานบัดตานี้เพิ่นนั่นเอาให้เบิ่ง
เออ จ้า เขาอยากให้เรามีความสุข
แล้วงานเวียกบ่เฮ็ดเลยแม่นบ่ซุมื้อนี้เบิ่งอย่าง
จ้า จ้า
เบิ่งแล้วเป็นจั่งใด
ไล่สดบ่จ้า
เบิ่งแล้วก็
อ่า ผมทำเป็นคลิปครับอย่างเดียวครับ
เบิ่งแล้วก็รักองค์หญิง สงสารองค์หญิง
ฮักบ่
แล้วก็ไห้นำเพิ่น
เห็นบ่ใหญ่แฟนฮู้จักหมด
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็มีอยู่ดอกทางมีเนาะ เราบ่มีดอกแต่ว่า
อันนี้เพิ่นเป็น
ตะกี้
ความสุข
ตะกี้เพิ่นก็คือเรานี่ล่ะ
เออ จ้า
เพิ่นเป็นหมอลำ
บ่ต้องบอกข่อยดอกข่อยรู้หมด
แต่ว่า FC พ่อแม่พี่น้อง
จ้า
ฮักแพงหลายทั่วโลกบ่แม่นแต่ประเทศไทยแม่นเออ
จ้า รักหลายแพงหลายทั่วโลกหั้นล่ะ อันนี้อยู่โพนพิสัย
เออ ครับ
ไกลปานใดก็ไปแต่มาหนองคายเที่ยวนั้นก็มาเดะ
โอ้ อืม
เออ ที่ว่าทุบกำแพงน่ะ
ทุบกำแพงก็ก็ไปแม่นบ่
แล้วหนองคายที่ว่า
ก็ไป
อ๋อ
บ้านอีหยัง
เอ่อ
ว่า
จำบ่ได้โพนพิสัยนั่นล่ะเนาะครับ
ที่ว่า
อืม
บ่อยู่อยู่
อยู่
อยากหัวอีกก่อน
ไกลจากบ้านนี้มาสองหมู่บ้านสาม
มา
ย่านบ่ได้ปูสาดไปจุ่มเล็กซอย
หมู่บ้าน ที่ว่าเป็นวัดนั่นแหม
เออ นั่นล่ะทุบกำแพงจำจำชื่อ แต่ว่าปีนี้ใหญ่กว่านั้นอีก
จ้ะ จ้ะ
คอยเบิ่งเด้อคอย
บ่
จ้ะ
เบิ่งแต่ในทีวีเบิ่งแต่ในโทรศัพท์นั่นแม่น
เห็นอยู่เบิ่งเบิ่งในโทรศัพท์
ใหญ่กว่านี้อีกปีนี้น่ะ
บางเที่ยเขาเจ้าก็ว่าเป็นบ้าคักเนาะเอาเอายอมรับเป็นบ้าเลยว่าจั่ง
แต่ว่าในโทรศัพท์มันบ่ม่วนปานใด
บ่
ซี้
โอ๊ยก็เป็นบ้าแล้วมีมีความสุขเนาะเราก็ยอมเป็นบ้าเนาะ
จ้ามีความสุขเพราะว่าเราก็บ่มีผัวพร้อม
อืมเปิดใจเปิดใจครับ
ผัวเราก็ตายแล้วก็มีแบบว่าเราเบิ่งแล้วเราคลายเครียดแหน่จั่งซี้นะ
อืมครับ ด
หายโศกเศร้า
เออหายโศกเศร้าแหน่จั่งซี้นะ
ีๆๆๆ หายโศกหายเศร้าเนาะนะครับนี่
ก็สิบ่ได้
แม่นเบิดเลยบ่พี่น้องกันเบิดเลย
ได้เอาหลานสาวข่อยได้หลาย
ไสล่ะไปอะไป
จ้า เอาถ่าย
มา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 เร็วๆสิพาไป
เป็นนักร้องเด้
สิพา
อันนี้หลานสาวดอกหลานสาว
คนงามปานนี้ไปเป็นนักร้องไป
หลานสาวเพิ่นอยู่เพิ่น
หุ่นก็ดีนะนี่
เพิ่นไปเมืองนอก เพิ่นอยู่เมืองนอก
ไผแม่เพิ่นบ่
อัน อันนั้นเป็นน้องสาวนี่ลูกเพิ่นสาวเพิ่น
อันอันนี้ อันนี้ลูก
อันนั้นแม่บ่
จ้ะ
แม่ของน้องหลาน
อันนี้ลูกสาว
บ่
อันนี้หลานสาว
โอ้ผู้ใดไปเมืองนอกบ่ตอนนี้
ผู้นั้นเพิ่นอยู่เมืองนอก
นำกันไปนำกัน
อ๋อเอาเอาอยู่อยู่ประเทศใดนี่
อยู่สวิตจ้ะ
อยู่สวิต
สวิตเซอร์แลนด์
จ้ะ
อยู่สวิตก็เบิ่ง
บ่เบิ่งเอี้ยเอี้ย
บ่ได้เบิ่งแม่นบ่
เอื้อยเอื้อย
เอี้ยนี่ดึงมา
โอ้ดึงมาอ๋อแสดงว่าบ่เคยเบิ่ง
เอื้อยดึงมา
อันนี้บ่ครั้งแรกว่ะ
อันนี้ยิ้มอย่างเดียวนี่ฟังไทยบ่รู้เรื่องแม่นบ่นี่หรือจั่งใดหรือเว้าไทยได้อยู่บ่นี่
เว้าได้
โอ้เว้าได้อยู่เนาะ
จ้า
เพิ่นไปอยู่สวิตไปไปจักปีล่ะ
เพิ่นเป็นคนเว้าน้อยเพิ่นสิบ่เว้าหลาย
สิบสามจ้ะสิบสามสิบสี่ปี
13 ปีแล้วเนาะโอ้ไปเฮ็ดหยังอยู่ทางพู้น
กะ แต่งงานอยู่พุ่นจ้ะ
กินข้าวเหนียวคือบ้านเราบ่
คือกัน
คือกัน
เพิ่นไปอยู่โดนแล้วอยู่เมืองนอก
โอ้ มาพักแม่นบ่นี่
พ่อใหญ่กันไส้ไปใส่เพิ่
จ้ะ
อ๋อมาพัก
นนอนบ่
มาแค่สามอาทิตย์
อ้าวเลาบ่ได้มาเลาะแถวนี้บ่ปกติเลาสิเลาะอยู่แถวนี้เดะ
รอโพดมื้อเช้าเบิ่งอยู่คลิปหนึ่ง
แสดงว่านอนซั้นน่ะเดี๋ยวก็มา
มื้อเช้าเราอั่นสามโมงเช้านี่ล่ะเราว่าอั่นคนมาปูสาดแต่หกโมงเช้าว่าซั่น
คน
พ่อใหญ่กันไส้นะเพิ่น
ลาว
เออคนลาวคนลาว
มาถ่าย
สาดนี่มีแต่สาดลาวเดะ
บ่
แม่นผมไปถามมาเมื่อกี้นี่
มีแต่คนลาว
มีแต่พี่น้องคนลาวแม่น
นั่นเด้ออนออนออน
นะนั่นตก มาพี่ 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 นี่ เขาถามหาอยู่พี่ มาพี่ นี่ ลงมา นี่ <laughs> ตกใจ <laughs> หาแดกได้หาแดกได้ ไอ้การใช้
เดี๋ยวอ่อน
บ่ลงมาหาเลยนั่น
พญายุทธพร้อมตัวพญายุทธโอ้พญากันไฟเราก็จอยเถอะบัดนี้
ว่า ไอ้ยายไล่ยายไล่เพิ่นเอาหลานมาฝากนี่สิเป็นนักห้องนี่
สวัสดีจ้าพญายุทธ
เพิ่นเอาหลานฝรั่งมาฝากสิเป็นนักห้องนี่เพิ่นเอาหลานมาฝากนี่ มาแต่สวิตเซอร์แลนด์นี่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 มาน่ะลองลองมาให้ห้อง หมอลำให้ฟังเบิ่งนี่ <laughs> แต่ลาว
เมืองนอกหลายปี
มีแต่ มีแต่ลาวเบิดอันปูสาดนั่นนะครับ
ข้อยจั่งบ่เคยเบิ่งหมอลำมีมีคณะเดียวที่ข้อยเบิ่ง
โอ้
มีคณะเดียว
เบิ่งแล้วก็ติดเลย
ติดเลยฮอดบ่นอน
ป๊า ดปานกาวพี่น้อง
บ่นอนแหมจนสอดแจ้งจนโอ๊ย
ติดปานกาวเลย
ขายของฮอดบ่ได้ขายหยุดขายตั้งหกตัว
หยุดขาย คักหลายคักหลาย
เป็นบ้า แต่ว่าบ้านบ้านบ้านหนองบัวเงินนี่ มันเป็นบ้านใหญ่เนาะเขาเจ้าก็มักหลายอยู่เดะ
ครับ อืม
แต่ว่าเขาเจ้าแฮ่งบ่มีเวลามาเขาเจ้ามักองค์หญิงนี่
อืม
เขาเจ้าสิเบิ่งห้าทุ่มหกทุ่มเจ็ดทุ่มเขาเจ้าจั่งได้นอน ผู้ใดมาซื้อของข้อยเขาเจ้าก็สิเว้าว่า
อืม
อุ้ยมื้อนี้เบิ่ง
เฒ่าคลิปนี้เป็นของเจ้า
เบิ่งคลิปองค์หญิงแล้วก็
บ้านบ้านหยังเกาะ บ้าน
เบิ่งเบิ่งองค์หญิงแล้วก็บ่หลับจั่งซี้
ไหน
บ้านหยังนะ
นะ บ้านหนองบัวเงิน
บ้านหนองบัวเงินเนาะโอ้
จ้ามันเป็นบ้านใหญ่ตั่ว
ครับ
เป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่
อืมครับๆ
เขาเจ้ามักองค์หญิงเบิดเลยบ้านนั้น
โอ้ คนบ่เคยเบิ่งหมอลำ
จ้า
เพิ่นลงมาแล้ว
นะครับ
เดี๋ยวเพิ่นลงมาหาแล้ว
ไปไสล่ะเพิ่นมาแล้ว
ว่าสิไปซื้อขนมพาหลานร้านไปซื้อขนม
โอ้ นี่ๆๆว่าสิเอามาฝากเป็นนักร้องนี่พอได้บ่นี่
ไปใส่
สัมภาษณ์ใหญ่หนูก็ได้
มาพี่ซะก่อน อยู่นำกันซะก่อน โอ๊ยแต่แม่นคักสวัสดีครับพ่อยุทธสวัสดีครับสำบายดี
ปาด
อันนี้คนไทยเด้อพ่อสวัสดีครับพ่อยุทธสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปาดพูดอ่ะ
อืม
พญเข็ม
โอ้ย
พญเข็มด้วยค่ะนะ
คือทอดอันเข้มกระมุ่นใช่แล้วนะกับเข้มมาบ่บ่พาไปใส่นี่อีหลาซื้อหยังเนี่ย
อ้าว ฮะ
น้ำจ้ะ
ซื้อน้ำน้ำหยังน้ำโค้งเนี่ยบ่คนคนคนฟังนี่บ่
จ้ะคนไทยเนี่ย
อยู่ประเทศใดนี่
คนหนองคาย อยู่สวิตจ้ะ
โอ้สิมาเป็นหมอลำบ่นี่
อยู่สวิต บ่ใหญ่หนูเพิ่นเว้าไปซื่อ
เป็นหมอลำเอามาเป็นหมอลำเถอะ
พี่ นี่สิมาเป็นหางเครื่องนี่สิมาสมัครหางเครื่องนี่
สมัครว่านี่
โอ้ยดูดิเขาบอกให้เป็นหางเครื่องเขาให้เป็นหัวเครื่องพุ่นปาดนางเอกหมอลำนางเอกหมอล
มือเศร้าข่อยเบิ่งคลิปเจ้าว่าอั่นคนมาปู
บ่
อุ๊ย
สาดหกโมง
เออ
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับได้บ่สวิตมาเป็นนางเอกหมอลำนี่
พอยศ เอาวะนี่ รับบ่นี่
อือ
รับไปนี่
ๆเพิ่นลำ
รับบ่ต้องอัน
บ่ต้องออดิชั่นเลย
รับ
โอ้ยวันนั้นสิบ่ยศ
คน
พอดีอ่ะครูโซเฟียพอดีเลย
คน คน
หน้าตาคล้ายกันเด้เนาะ
คนคนนี้ไม่ต้องออดิชันพ่อ
เนาะ
เพิ่นลำบ่เป็นลำบ่เป็นเว้าบ่เป็น
ยุทธบอกว่ารับเลยนะ
แม่ป้า เด้อนี่เขาบ่ใครเบิ่งหมอลำเบิ่ง
เขาจะเบิ่งเป็นเหรอ
คือเบิ่งหมอลำเป็น
ปี อันนี้ก็ว่า
อันนี้ อันนี้แม่บ่นี่
ฝรั่งหัวใจอีสาน
จ้ะ
เอาเบิ่งเจ้าองค์หญิงเป็นคน
บอกหรือมันหรือมันบอกฝรั่ง
อัน
ฝรั่ง
เว้าไทยก็ได้
ลูกลูกครึ่ง
ป้า
ลูก
ประเทศใด
กับป้าเนี่ย
ครึ่งลูกครึ่ง
แม่ก็เว้าสอนเว้าไทย
เป็นบ้าคุ้มหมู่มาเนี่ย
ประเทศใด
สอนอยู่สวิตค่ะ
สวิต
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ใช่
สวิตเซอร์แลนด์
น้องโซเฟียอังกฤษ
เขาว่าไป
อังกฤษ
อืม
โอ้พ่อใหญ่กันใส่เจ้าเพื่อน
อยู่สวิตเซอร์แลนด์อย่าเว้าแล้วขอยบ่ทันได้อาบน้ำ
คนคือรอเถอะ เนาะ
อื้อหือ
โซเฟียแล้วรออยู่
อุ้ย
เจ้าเกิดรุ่น
แล้วกันใจตัว
โดดเลย
ข่อยปีหนึ่ง
แล้ว
บ่
ข่อยสี่สิบแปด
เพิ่น
คอยซีแปดเต็มเลย
ทำกันสัตว์
เจะเกิดหนึ่ง
เออ
หนึ่งแปดบ่
อ่า
เออ
เออซ้ำกันสั
ครับหมู่เดียวกันพ่อกันแล้วบัด
เพิ่นถาม ถามหาไสผู้จัดการใช่ ถามหาปุ๊บโผ้ล่ปั๊บ
บ่โอ
ถามหาปุ๊บโพ
เลยมันว่า จังว่า
เห็น
นอ
พากันโทร
เห็นเลยนะครับ
บ่ตายไงนี่เบิ้งนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ป
เบิ่งให้น้ำในเด้อ
จ้า
าด
โอ้ยเบิ่งตลอด
กระบับไก่หน้า
อันนี้
เฮ้ย
จอย
ซองไม่บ่จ้า
ครับผมกระบับไก่หน้าจอย
แต่ว่าพญายุทธนี่เบิ้งประจำ
บัดนี้อะแล้ว องค์หญิงคนได้รับรางวัลให้พากันให้
แน่
เอาไปยังไง
พากันเฮ้วหลานเรียนมาเป็นเอาดีใจในรุ่น
ให้ ให้ดีใจ
เออรุ่น
แหมคือกันกับเจ้ากับรุ่น
ห้าเด็กดักเอ
ตกใจตก้ใจว่าเป็นนี่ยังกัน
ย
หัก
นะ
เออ
หลายหักองค์หญิงหักคักหักแหงให้เนี่ย
อันนี้หลานเรียนมาเป็นหยังไฟผิดกันว่าซั่น
โอ้
เมื่อนั้นสิกลับไปพุ่นบ่นี่
คนได้รางวัลให้
วันที่ยี่สิบ
อ๋อ
นะเพิ่น
จ้ะ
ดีใจ
ดีแล้วล่ะ
อยู่พุ่นกระเป๋าลาวนั่นเลยบ่
ข่อยบ่เคยเบิ่งหมอลำเที่ยเด้
บัวเว้าภาษาเอ่อเยอรมัน
บ่ บ่
เฮ็ดแตะเวียกแตะ
พ่อ
จ้ะ
อ๋อ
งาน
พี่เห็นลุงหญิงนี่หักเลย
โอ้เว้า เว้าเยอรมันแม่น
จ้ะ
นางเอกนางเอก
บ่สวิส
นางเอกคนใหม่บอก
ไหม
ของหอดบ่ขายบ่คือโทรศัพท์
แม่นๆ ๆนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นางเอกคนใหม่นี่
เปียเลย
อันนี้ซ่อง
ไอ้น้องโซเฟียเลยนะ
เออคล้ายๆน้องโซเฟียเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ไอ้พวกคุณหนุ่ยจ้ะ
จ้าจ้า
ข่อยต้องรู้เลยปกติข่อยบอกมาเดี๋ยวนี้ข่อยสลบ
โอ้
บรรยากาศ
สลาย
ยเบิ่งแทบทุกช่องแล้วบ่ได้
จ้า
เคยเบิ่งบ่นี่อีนางเคยเบิ่งบ่
หลับบ่ได้นอน บ่
บ่เคยแม่นบ่
แม่ป้านี่
บ่เคย
นี่ก็ไม่เคยเบิ่ง
เป็นคนพามา
อยู่สวิสบ่เคยเบิ่งแม่น
เบิ่งหมอลำ
จะไปอยู่หุ่นจักปีล่ะ
เบี้ยอยู่คนนี้ความแข็งแรง
สิบสี่ปีค่ะ
อ๋อสิบสี่ปี
เข้าปีสิบสี่
เดี๋ยวเขาก็มักดอกแม่ป้าดึงมาแล้วเดี๋ยวเขา
เราเราเป็นน้องหมู่เฮาแม่นบ่ เราเป็นน้องหมู่เฮาแม่นบ่
หนูเป็นน้อง
จ้าน้องน้อง
เอา
หลา
สาว
เป็นนางเอกเลยเนาะการใช่ไหม
เอาไปเอาแล้วรับแล้ว
อ๋อ
อา รับแล้ว
ไม่ต้องกลับนะ
รับแล้วบอก
ไม่ต้อง
ออดิ
เออไม่ต้องออดิชั่นแล้วเออไม่ต้อง
กลับสวิตนะรับแล้ว
สวัสดีครับไม่ต้องอ
กลับไซรีแล้วลูก
เออ
อดิชั่นรับ
ล่
ออดิชั่นเล
พ่อ
ำ
ย
พ่อยุทธพ่อยุทธบอกรับ
ล่ำบ่เป็น
อาขอบคุณฝึกเอาฝึก
พอนพอนก็เป็นกัน
แต่ว่าฟ้อนเก่งได้ฟ้อน
เอานี่ เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อกานต์ชัยฝึกให้
โอ้
ลืมสายชาร์จ
ซื้อหยังก่อนเหรอ
ลืม
ฮะ
ชื่อน้องน้ำ
สายชาร์จไอโฟนเอามาให้
น้องน้ำ
โอ้
น้ำครับ
น้องน้ำ
โอ้
คือเนี่ย
เพชรบ้านแพง
ลืมไว้ยังขึ้นเนาะโอ้ขอบคุณหลาย
บ้านแบงโอ้เข่ากันเลย
ๆนะขอบคุณนะ
ประกาศเบิ้งประกาศเบิ้ง
เอา
น้องน้ำเพชร
เอาประกาศประกาศ
อา
บ้านแพง
ลองประกาศ
ต้องให้พ่อใหญ่ยุทธประกาศ
เออ น้องน้ำเพชรบ้านแพง
ประกาศให้เพิ่นเนี่ยประกาศให้เพิ่นเนี่ย
ไปยังไม่ต้องหูเรียง
ว่า
ทั้งคุณสัมผัสทั้งนี้ว่า
น้องน้ำเพชรบ้านแพง
ทั้งพี่ก็ร้องบ่เป็นเอาคันว่าย่ายนั่นก็บ่เคยเบิ่งว่าลำจ้าเทียก็แม่น
เพิ่น เพิ่นใช้พ่อยุทธประกาศออกเวออกหน้าเวทีว่าซั่นว่าน้องน้ำเพชรบ้านแพง
น้องนี่ดึงให้เข้าไปเบิ่ง
โอ้ยเบิ่งแล้วอันว่าขายหอดของ
เพิ่นว่า เออ
เป็นยังกับเป็นเป็นอาวคือเป็น
เป็นพี่น้องกัน
เป็นเป็นหน้าก่อกับ
เป็นพี่น้องกัน
เป็นเอื้อยเป็นพี่น้อง
เป็นพระเอกเข็ม
สวัสดีค่ะ
บ้านอยู่ไสเกาะ
บ้านอยู่กับพวกวิสัย
วางได้ก่อนพ่อใหญ่
พอ
โอ้พ่นใส่
จอย
วิสัย
หนองคาย
เอิ้นหยังกันก่อนกับเป็น
ผู้สาวหน้องค่าย
พ่อใหญ่จอย
พระเอกเข็ม
งามผิวดีค่ะ
ทางทางทางลุง
เพิ่นอยู่สวิสเนาะเมือง
อ๋อ
แมนแมนแมนเมืองหนาว
หนาวเมืองหนาวแม่น
หมู่เฮาเหนือแดดว่าสั่นแดดเผาหนาว่าสั่น
ตลกมากมาก
ห้าแดกดักไปอยู่สวิตละกู
คือบ่ไปอยู่นำ
น้องเขาสวยค่ะ
โอ
สวิตไฟ
เพิ่นอยู่ส้วิส
บ่ไปอยู่เมืองไทยนี่ล่ะ
ซีน้องเขาสวยนะ
โอ้ ครับ
น้องมาจากสวิตค่ะสวัสดีค่ะ
อาขอบคุณหลายนะครับ คลิปนี้นะครับพอดีมาเจอ
น้องไม่เคยดูด้วย
มาเจอ
มาจากสวิตไม่ได้มาดูสาวน้อย
เพิ่งมา
เพื่อจะมาอยู่สาวน้อย
นี่ คนนี้
อ่ะเอาลำให้
รับบ่เป็น
รับบ่เป็น
รำได้แต่อย่างงี้
แต่ว่าไทยก็บอกว่าถือขึ้นไหม
เป็นไรรุ่นนี้ไม่ต้องทำอะไรออกไปเดินยิ้มอย่างเดียว
นี่
ใส่มุกกุดอะไรกันเอาไปจังสีเนาะ
เออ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 แม่คือจะงามเนาะ
สิทนเอาอยู่บ่มาลัยว่าติ
เออ เออ
เออ เออ สิทนเอาอยู่บ่มาลัยว่าซั้นดอกหวาเนาะ เออ
ว่าหน่อย
อายุหลายบ่ได้
อ้าวขอบคุณหลาย ๆ นะครับ
สิบเก้า
จั่งพ้อกันคลิปใหม่
โอ้สิบเก้า
ทำลูกสาวอยู่เฮียน.
นะครับ